เรื่องม้าน้อยลังเล
มีแม่ม้ากับลูกม้าอาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆเชิงเขา ม้าน้อยจะคอยเดินตามแม่ม้าตลอดไม่ยอมห่าง วันหนึ่งแม่ม้าคิดว่าลูกม้าโตพอที่จะไปเผชิญโลกกว้าง แม่ม้าจึงลองใช้ให้ลูกม้าเอาเมล็ดพืชหนึ่งกระสอบไปส่งหมู่บ้านตรงข้าม ลูกม้ารู้สึกตื่นเต้นจึงรับปากแม่ม้า มันรีบเดินไปที่ริมแม่น้ำ แต่ที่แม่น้ำไม่มีสะพานต้องลุยน้ำผ่านไปด้วยตนเอง ลูกม้าไม่รู้ว่าน้ำที่จะข้ามไปลึกขนาดไหนจึงเกิดความลังเล ลูกม้ามองไปรอบๆ มันมองเห็นกระทิงตัวหนึ่งกำลังกินหญ้าอยู่ มันเข้าไปถามกระทิงว่า ลุงกระทิงครับ ลุงรู้หรือเปล่าครับว่าแม่น้ำลึกไหม ลุงกระทิงหันมามองลูกม้าพร้อมหัวเราะ ไม่ลึก ไม่ลึก แค่เท่าขาของฉันเอง ลูกม้าได้ยินเช่นนั้น ก็รีบวิ่งไปที่แม่น้ำ หวังจะข้าม เดี๋ยวก่อน เสียงเล็กๆร้องห้ามลูกม้าน้อย อย่าได้ลงไปในน้ำนั้น เพราะมันลึกมาก ลูกม้ามองหาเสียงที่แท้ก็เป็นกระต่ายน้อย กระต่ายน้อยพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า วันก่อนเพื่อนฉันก็ตกลงไปในน้ำนี้ ถูกน้ำพัดหายไป ลูกม้าได้ยินลุงกระทิงกับกระต่ายน้อยพูดไม่ตรงกันจึงลังเล มันตัดสินใจกลับไปหาแม่ม้า แม่ม้าเห็นลูกม้าเดินคอตกกลับมา คิดในใจว่าลูกคงประสบความลำบาก จึงเข้าไปคอยรับลูก ลูกม้าเล่าเรื่องราวให้แม่ม้าฟัง แม่ม้าปลอบใจลูกว่า ไม่เป็นไรลูก เราไปดูด้วยกัน ไปถึงแม่ม้าให้ลูกม้าทดลองด้วยตัวเองว่าน้ำลึกเท่าไหร่ มันลุยข้ามด้วยความระมัดระวัง ทีละก้าวทีละก้าว อ๋อ ลูกม้าเข้าใจแล้ว แม่ม้าจึงพูดขึ้นว่า เราจะต้องทดลองดูเองเท่านั้นจึงจะรู้
ติดตามกำลังใจจะได้นะ